พบกันอีกคลิปนี้ก็เป็นคลิปของฮานอยนะครับผม ฮานอยช่วงนี้เดินไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนทางกับลาวพัฒนา <laughs> ต้องขออภัยเมื่อวานตัวเจาะมา 40 รอบวีรอบเดียวเนาะ <laughs> ออกใกล้เคียงกันอยู่นั่นแหละนะครับ จับ 4 3 ออก 4 4 <laughs> ออกแบบนี้ขิดเลยครับขิดเมื่อวาน 52 ออก 53 นะครับ เอาเข้าไป เอาวันนี้ เดี๋ยวนะ วันนี้ของดวัดใจนิดนึงรอดูสูตรหน่อยนะครับ ก็เอาตัวเด่นไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับชุดวัดใจเดี๋ยวผมจะเน้นให้เหมือนลาวพัฒนาจะไม่เอาวัดใจตัวนี้ บางคนก็ไปจับแค่วัดใจนะครับ คือวัดใจมันเปอร์เซ็นต์มันมาน้อยนะครับ เพราะมันน้อยตัว เนาะก็ รอดู นิดนึง เนาะวันนี้ตัวเด่นนะผมวางไปที่ เด่น 9 กับ 0 นะครับ เด่น 9 กับ 0 เปลี่ยนปากกาก่อนนิดนึงนะครับเหมือนจะจางแล้ว 9 กับ 0 นะตัวเจาะวันนี้ก็จับไปที่ 90 91 92 97 98 02 07 08 78 นะครับ อันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชุดนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ นะฮานอยรวมนะครับเนาะเหมือนเดิมฮานอยรวมเหมือนเดิม ส่วนชุดเน้นนะครับชุดเด่นเนาะ ชุดเด่น ที่ให้ไปเนาะก็จะมี เน้นไปที่ เอา <laughs> 97 07 นะครับ 92 97 92 07 78 นะครับ 90นะ90 92 97 07 78 9 ชุดพอนะครับสำหรับฮานอยวันนี้ผมให้เด่นไปที่ 90นะครับ9กับ 0 ส่วนชุด 3 ตัว ถามว่าเด่นนี่มาได้รอบไหนบ้างมาได้ทุกรอบเลยครับตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะตัวเจาะผมวันนี้รู้สึกว่าน่าจะครอบคลุมหมดนะ90 91 92 97 98 02 07 08 78นะครับอันนี้ 9 ชุดสำหรับฮานอย ชุดวัดใจก็ ถ้าใครชอบแค่ตัวเด่นก็ 5 ชุดนะปกติ 4 90 92 97 07 78 นะครับวันนี้ของดวัดใจไปก่อน ส่วนชุดอะไร 3 ตัวแตกนะครับ097นะครับไม่ใช่91 7กับ1คล้ายๆกันนะ 097 เม็ดเดียวนะครับ097จัดไปนะครับ3ตัวชุดเดียว097วัดใจชุดไหนก็097 70 97 90นี่แหละ <laughs> สวยงามนะครับผมนะโชคดีทุกคนนะครับสำหรับฮานอยวันนี้น้องขอให้ปังเหมือนลาวพัฒนานะครับ สวัสดีครับ